สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ญ้ออินเตอร์งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่นบน 1 7 ชุด 3 ตัว 271 571 171 671 771 ชุด 2 ตัว 51 61 71 ล่างให้เด่น 9 กับ 3 ชุด 2 ตัวล่าง 93 96 97 เงินเทวดาปีที่ 9 งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขวิ่งบน 6 ชุด 3 ตัว 685 123 149 416 569 ล่างให้วิ่ง 4 ชุด 2 ตัวล่าง 14 48 49 เลขชุด 2 ตัวกันบนล่าง 15 16 23 69 80 ในงวดวันที่ 16 มีนาคม เลขวิ่งล่าง 7 เข้าหลัก 10 ล่าง แม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่น 4 ชุด 2 ตัว 42 46 49 26 29 ชุด 3 ตัว 426 429 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ